เขามีคือเราอยู่ตรงถนนท่าแพอะ
อืม
คือ คือประตูท่าแพผมว่าคนฟังอ่ะเคยเห็นถูกป่ะเออมันก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นแบบแลนด์มาร์คของเชียงใหม่
อืม
เนาะก็เวลาเขามีเดินขบวนประท้วง เกพาเล คือพูดง่ายๆทุกอย่างอะเส้นนี้แหละครับผม
อื
ก็ที่ Doctor Alex Clinic เดี๋ยวขึ้นรูปตึกให้ดู
ม ได้เลยค่ะ
เนาะ ครับก็ นี่สองวันมอร์เฟียส
ไหนส่องใกล้ๆแป๊บหนึ่งได้ไหม
เออได้ได้
แสงไม่ได้หมอต้องไปแสงนู่น
อ่าอ่าได้ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องเขมวพุงเนาะ
ไอ้ย ยังไม่ทันเขมวเลย
เนาะอ่า ก็ BodyTite เออ
โอเค
BodyTite ก็ละลายไขมันนะครับนี่มอร์เฟียสมอร์เฟียสอันนี้สองวันเออแต่เดี๋ยวผมเอารูปวันแรกให้ดูเนาะ เนาะวันแรกก็ ก็ไงอะทำเสร็จก็ คือผมว่านะ ผมทำทำแบบ ทายาชาก็แล้วก็บล็อกเส้นประสาทอะ พอไหวพอไหวแต่ถามว่าเจ็บไหมผมว่าเจ็บ
อันดับความเจ็บล่ะคะหมอ
เนาะ คือคืออย่างนี้นะ อายุมากขึ้นอะ เหมือนงูอะเราเห็นงูตอนเด็กอะเด็กไปเล่นงูเลยถูกป่ะ
อืม
เออพออายุมากขึ้นนะ พอเห็นงูเราอาจจะกลัวเออ เนาะ ถูกไหมฮะพอกลัวปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะแบบว่า
อะไร
ฝังใจ
ฝังใจ
ฝังใจถามว่ามอร์เฟียสถามว่าเจ็บไหม
อ๋อ
ถ้ากลัวเจ็บทายาชาครับ ถ้ากลัวเจ็บมากกว่านั้นหมอมีวิธีทำอย่างอื่นให้แต่ถ้าอีกแบบนึงเนี่ยจะขึ้นให้ดูว่ามันเป็น twilight
อ่าโอเค
twilight ก็คือ ก็คือเราก็หลับไปหน่อย
นี่ดีกว่า อ๋อ
ก็มีไม่กี่ที่ทำได้ผมว่านะ คือส่วนมากจะต้องเป็นหมอผ่าตัดเพราะว่าเครื่องพวกนี้คุณอยู่ในมือของหมอที่ผ่าตัดเป็นเพราะว่าเห็นไหมวันแรกเสร็จอะเลือดเลือดออกเลย
เลือดสาดเลย
เลือดสาดเช้ามามันก็ปกติอันนี้วันที่สองแต่ผมชอบนะผมว่าหน้าผมอะ ตอนแรกเนี่ยพออายุมากขึ้นอะเวลาผมทำเขาเรียก mid face lift อะดึงหน้าตรงกลางอะ มุมเวลาแสงสะท้อนอะถ้าไปดูคลิปเก่าๆผมมันตกมาตรงนี้เลยยิ่งโควิดเนี่ยพับลงเลย
อื
หน้าหงำเลยนี่พอทำมันก็ขึ้นนะ
ม
เออก็ดีอยู่ชอบอยู่ อันนี้ทำเฉพาะหน้ายังไม่ทำคอครับ
ก็อัปเดตอาการหลังทำสองวัน
สองวัน
ซูมใกล้ๆได้ไหมคะหมอ
ได้ ผมไม่ใกล้
อืมเดี๋ยวขอ
ก็ยังมีสะเก็ดอยู่ เออ มีสะเก็ดอยู่ก็ ก็คนที่ผมสนิทสนิทด้วยวันนี้ผมเจอในรัศมีประมาณสามเมตรก็ไม่ได้มีใครทักอะไรมากมาย เออแต่วันแรกมันก็แน่นอนครับ
อืม
เนาะก็โดยปกติเครื่องแบบเนี้ยประมาณนี้ได้เนี่ยผมว่าโอเคแล้วคือถ้าเทียบเรื่อง Ulthera นะมันก็เป็นเครื่องแบบเขาเรียกว่ามดเลยอ่ะ อันนี้คือยักษ์อ่ะ
อืม
คือมันมันเข้าไปเป็นเข็มนะไม่พอปล่อยพลังงานอีกคือมันแบบ
อืม
double เลยอ่ะแล้วก็มีความลึกสี่มิลสามมิลสองมิลหนึ่งมิล แล้วก็ resurface อีกก็คือชั้นผิวอีกที่สุดแล้วล่ะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังอีก
โอเคค่ะ